สวัสดีครับทุกคนกลับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมโอ๊ต OATTA48 วันนี้ก็มาในคอนเทนต์ที่ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆอย่าใช้คำว่าเรียกร้องดีกว่าสั่งกันเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่พี่จะแจกของเมื่อไหร่ยังงุ้นยังงี้ยังงั้นยังงุ้น คือสั่งทวงกันมาเหมือนกับว่ากูต้องแจกเป็นหน้าที่ของกูเอาตรงไม่ใช่เป็นคนมีน้ำจงมีน้ำใจหรอกเรามี mission ของเราอยู่ณวันนี้วันที่อัดคลิปตรงกับวันที่สิบสี่ เมษายนวันครอบครัวนะครับอ่ะอยู่บ้านกันไหมไม่ไปเที่ยวสงกรานต์กันโอเค ก็แต่ว่าคลิปนี้จะลงวันที่อะไหรไม่รู้นะ อ่าณวันนี้คือวันที่สิบสี่ใช่ป่ะยอด sub ของช่อง OATTA48 อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบห้า คน เรามี mission ก่อนไปงานจับมือรอบหน้ารอบ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤษภาคมเราต้องมียอด sub ให้ถึง หนึ่งหมื่น ก่อนให้ได้ดังนั้นจึงเป็นที่มาของคลิปนี้คือ เราจะเอาของรางวัลมาล่อให้คนมากด sub นั่นเองเป็นไงเป็นไงน้ำจงน้ำใจมีเราต้องการยอด sub ไปอย่างมากนะตอนนี้นะซึ่งของที่เราแจกเนี่ยก็ก็บอกตรงๆอีกว่าเป็นของที่เราขี้เกียจขายนะฮะ ก็คือลงขายไปหลายรอบแล้วแต่ว่ายังไม่มีคนซื้อก็เอามาแจกดีกว่าข้างหน้านี้ไม่แจกแน่นอนเอามาขิงนะฮะของที่เราแจกอยู่ข้างล่างนี้ มีทั้งหมดห้ารางวัลนะมาดูของรางวัลกันดีกว่ารางวัลชิ้นแรกจะเป็นที่รองแก้วนะครับเอาไปเลยคนเดียวสี่ชิ้น มีนายมีสตางค์มีตาหวานแล้วก็มีพาขวัญสี่อันคนเดียวเอาไปเลยนะฮะ คือในนี้เนี่ยก็มีทั้ง under ทั้งคนที่ติดเซมแล้วก็มีมี มีคนที่ทั้งดังไม่ดังปะปนกันไปอ่ะคือถ้าเกิดจะบ่นว่าเราเอาของที่มันไม่ค่อยมีราคามาแจกก็ ก็แล้วแต่จะคิดนะไม่เล่นก็ได้แล้วแต่เออ ทำไมวันนี้ดุจังวะ <laughs> นะครับรางวัลแรกจะเป็นที่รองแก้ว วี สี่ วี ห้า นะครับทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกัน นะฮะ มูลค่าก็ไม่รู้เอาไปคิดเอาเองนะครับอยากได้ก็เล่นไม่อยากได้ไม่เล่นนะฮะรางวัลที่สองจะเป็นรูปสุ่มซิงอ่ารูปสุ่ม บี เอ็น เค Festival นะครับ หนึ่งใบสองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบหกใบนะครับก็มีแต่ที่เห็น วิวไมล่าจิ๊บ พาขวัญฝ้ายแล้วก็จ๋านะครับอาจจะไม่ใช่ member ตัว top นะแต่ผมก็เชื่อว่ามีโอชิของน้องๆอยากได้อยู่นะครับใครอยากได้ก็เล่นแล้วกันนะ รางวัลที่สามจะเป็นรูปสุ่ม beginner นะครับจะมีน้ำใส นิ้ง เข่ง ก่อนแล้วก็ นายนะครับห้าใบ นะครับรางวัลที่สี่จะเป็นในส่วนของตัวโปสการ์ดนะครับคีย์บอร์ดเมโลดี้ น้ำหนึ่ง ตาหวาน แก้ว ปูเป้ตัว top นะตัว top นะอย่าบ่นนะตัว top มาแล้วนะ แล้วก็รางวัลที่ห้าเนี่ยเอาไปสามชิ้นเลยจะเป็นผ้าเช็ดรุ่นสองครับ อ่า magnet คุณอ่าคุณไข่นะครับ แล้วก็เข็มกลัดเลือกตั้งน้ำใส อันนี้จะดูเป็นมีความเข้ากันนะครับ แต่ว่าอยากแจกเป็นชุดนะฮะ ก็จะมีหมดห้ารางวัลนะครับ เราจะไม่เปิดโอกาสให้เลือก เราจะสุ่มการแจกนะครับ กติกาการเล่นคือง่ายมากฟังดีๆ ไม่เข้าใจไปหาข้อมูลก่อนเล่น ถ้าเกิดทำผิดกติกาอย่าเพิ่งโวยวายนะครับ ตั้งใจฟัง โอเคนะ ข้อแรกคือแชร์คลิปนี้นะครับ จากหน้าแฟนเพจ OATTA48 ย้ำว่าแชร์คลิปนี้จากหน้าแฟนเพจเท่านั้น แชร์จาก YouTube เราจะไม่นับ แล้วก็ต้องแชร์จากแฟนเพจของเราเท่านั้นนะ โดยจะต้องตั้งค่าการแชร์เป็นสาธารณะนะครับ ง่ายๆมีแค่สองข้อเองคือแชร์คลิป แล้วก็แชร์ให้เป็นสาธารณะแค่นี้เอง แล้วก็บอกอย่างหนึ่งคือ การตัดสินของเราเนี่ยเราจะยึดจากเว็บนับแชร์เป็นหลัก เว็บนับแชร์คือเว็บที่ใช้ในการดึงข้อมูลการแชร์ของ Facebook ดังนั้นเนี่ยในกรณีที่คุณทำถูกต้องตามกติกา แต่ว่าเว็บนี้มันดึงขึ้นมาไม่ขึ้น ให้ไปถามคนทำเว็บหรือไปถาม Facebook ผมไม่มีสิทธิ์ในการไปยุ่งอะไรกับเว็บเขาโอเคปะคือผมเคยทำกิจกรรมของอ่าของเพจเก่า ดึงข้อมูลแล้วข้อมูลมันไม่มา แล้วก็มาดราม่าใส่ผม ทั้งที่ว่ามันเป็นการดึงข้อมูลของ Facebook ไปดราม่าใส่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะฮะ อ่ะบอกเงื่อนไขนิดหน่อย ไม่ว่าคุณจะแชร์กี่รอบก็ตามนะครับ เราจะนับเป็นแค่หนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับหนึ่งสิทธิ์เนาะ แล้วก็สามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเวลาสี่ทุ่ม และในวันนั้นตอนสี่ทุ่มเราจะมาไลฟ์สดจับรางวัลกันนะครับ ซึ่งการสุ่มจับรางวัลนั้นเราก็จะยึดจากเว็บนับแชร์เป็นหลักอย่างที่บอก แล้วก็ของรางวัลเนี่ยเราจะจับไปทีละรางวัล ซึ่งผู้โชคดีจะไม่สามารถเลือกของรางวัลได้นะครับ แล้วแต่ว่าจะโชคดีได้ชิ้นไหน แล้วก็อีกในกรณีหนึ่งถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยเว็บนับแชร์มันล่ม ผมขออนุญาต ในการงดไลฟ์สด แล้วก็จะเป็นการจับฉลากแบบอัดคลิปเอาในภายหลังอีกทีหนึ่งนะฮะ เข้าใจตรงกันเนาะ คือผมพยายามตั้งกติกาให้มันรัดกุมมากที่สุดนะครับ เพื่อความโปร่งใสในการจับรางวัลนะฮะ แล้วก็ผู้โชคดีเนี่ยผมจะประกาศหน้าเพจ แล้วก็ต้องยืนยันตัวตนมาภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ ไม่เช่นนั้นจะถือว่าตัดสิทธิ์ ของรางวัลทั้งหมดเนี่ยที่ได้ไปใครโชคดีได้ไปคือไม่ต้องเสียเงินนะฮะ ให้ฟรีแล้วก็ออกค่าส่งให้ด้วยนะครับ ดังนั้นขอความกรุณา งดดราม่าเนาะ แล้วก็รบกวนช่วยแชร์คลิปนี้ให้มันถึง หนึ่งหมื่น Subscribe นะครับ แล้วผมจะเอาไปอวดผักขมในเลนนะฮะ ซึ่งผักก็ยังงงๆอยู่ว่า ช่องโอตะเฟคือช่องอะไร เคยเอาไปคุยกับผักแล้วรอบหนึ่งผักงงหนักมากนะ รีบๆดันให้มันดังๆ ผักจะได้รู้จักช่องนี้สักทีนะครับ โอเคแล้วกัน คลิปนี้คงประมาณนี้ อาจจะดูเกรี้ยวกราดไปหน่อยคลิปนี้นะฮะ แต่ก็ นะครับ อยากให้เข้าใจกันว่ามันมีกติกาที่ต้องศึกษากันนิดนึงนะฮะ ถ้าอยากเล่นกับเราเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมจบด้วยนะครับ กลับมาเจอกันที่คลิปหน้า คลิปหน้าเราจะมีของ แรมาอวดกัน ใบว่าเป็น เอส เอส อาร์ อีกแล้วนะฮะ ช่องขี้ขิง <laughs> ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ กลับมาเจอกันที่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย